ชีวะนายกรัฐมนตรีไม่เห็นด้วยกับแนวคิดแนวทางรัฐบาลแห่งชาติตามข้อเสนอของนายเสนาะเทียนทองหัวหน้าพรรคประชาราชและอาจกลายเป็นการแบ่งปันผลประโยชน์ของนักการเมืองทั้งนี้เชื่อในแนวทางของคณะอนุกรรมการสมานฉันท์เพื่อปฏิรูปการเมืองและการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ตั้งขึ้นเพื่อศึกษาและรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย
ทุกพรรคเป็นรัฐบาลนั่นแหละครับ ผมคิดว่ามันคง ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่เป็นคำตอบนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของ หลักการ ที่พูดถึงว่ารัฐธรรมนูญมีปัญหาหรือว่า กระบวนการยุติธรรมมีปัญหามันจะกลายเป็นถูกมองว่าเป็นเรื่องของทุกพรรคจะมา แบ่งปันผลประโยชน์กันมากกว่าถ้าไปสรุปอย่างนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงที่เป็นฝ่ายค้านก็เคยมีข้อเสนออย่างนี้ ผมก็เห็นว่ามันไม่ใช่คำตอบครับ
ทางด้านนายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเห็นว่าข้อเสนอของนายเสนาะเป็นการสร้างประเด็นและแรงกดดันทางการเมืองแม้ว่าการทำงานของรัฐบาลและพรรคร่วมขณะนี้จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรแต่ก็สามารถทำงานร่วมกันได้ ทางด้านนายชาญชัยชัยรุ่งเรืองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินเห็นว่าการตั้งรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ และเห็นว่าความแตกแยกของคนไทยเกิดขึ้นเพียงจากคนเพียงไม่กี่คนและความสมานฉันท์อยู่ที่จิตสำนึกของคนไทยทุกคน ขณะที่นายชวรัตน์ ชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยระบุว่าไม่เข้าใจแนวคิดของนายเสนาะและคาดว่าจะเกิดปัญหาตามมาโดยเฉพาะโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างไรก็ตามหากพรรคประชาธิปัตย์จับมือกับพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลจริงพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านแทน